สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูน้ำมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เป็นกิจกรรมฝึกพัฒนาด้านกล้ามเนื้อมือมัดเล็กค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้ในหน่วย รูปร่างรูปทรงใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ มีรูปวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะเด็กๆคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆมาวาดภาพตามแบบ เด็กๆเห็นภาพตัวอย่างใช่ไหมคะ เด็กๆมีแล้วอยู่ในมือ แล้วเด็กๆมาทำตามไปพร้อมๆกับคุณครูน้ำเลยนะคะเด็กๆคะ ไปทำกันเลยค่ะ
ขณะที่เด็กๆวาดภาพนะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ สังเกตแล้วก็ให้คะแนนในแบบประเมินที่คุณครูได้ใส่ไปในกิจกรรมประเมินด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะได้ชมคุณครูน้ำวาดภาพตามแบบแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆไปทำตามคุณครูน้ำได้เลยนะคะ นี่ไงผลงานของคุณครูน้ำค่ะ เดี๋ยวคุณครูน้ำขออนุญาตไปลงสีเพิ่มเติมนะคะ ผลงานของเด็กๆจะได้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ ระบายสีสวยๆนะคะ ค่อยๆระบายระบายช้าๆ ไม่ต้องรีบและระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะเด็กๆคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ